สวัสดีครับ วันนี้ก็พาท่านมาพบกับครัวเรือนต้นแบบในการปลูกผักสวนครัวนะครับ หมู่ที่ 13 บ้านควนทอง ตำบลตะกุกใต้นะครับอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ไปท่านได้แนะนำตัวนะครับเชิญครับ
ครับผมบัญญัติอาวุธ อยู่บ้านเลขที่112หมู่13ตำบลตะกุกใต้ อำเภอวิภาวดี
ครับไม่ทราบปีทำมี พืชชนิดไหนมั่งครับ ที่ผักสวนครัวของเราเนี่ยครับ
ก็หลายชนิดเห็นว่าที่ได้เห็นเนี้ยมัน เป็นฝรั่งเป็น ผักหวาน เป็นใบกะเพรา ผักเลี้ยงมันอยู่แต่ละโซนแต่ละโซนแต่โซนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผักหวาน
ครับ
ใบกะเพรา ซึ่งเป็น พริก
มียอดมันปูกันใช่ไหม
มันปูครับ
ยอดมันปูก็เห็นมากอยู่ครับ
มันปูก็คือ
นะมี
ผสมผสานอยู่หลายชนิด
ขี้หนู
ขี้หนู กล้วย
ครับ
แล้วก็ไม้พ่นก็พวกทุเรียน พวก พราวสละ
ครับจึงครัวเรือนนี้นะครับก็เป็นครัวเรือนเกี่ยวกับที่จะทำโคกหนองนากันนะครับ นะเห็นเตรียมสถานที่ได้ไว้แล้ว
เตรียมไว้เตรียมไว้สถานที่ไว้ทำโคกหนองนาก็ทำหน้าร้ายนึงแล้วเตรียมตัวเตรียมน้ำเตรียมพื้นที่ไว้ ทำหน้า
เดี๋ยวพี่นำไปเลยนะครับหน้าที่ว่าเตรียมไว้นะครับ
ครับ
นะก็ครับเชิญครับ
เดี๋ยวตรงนี้มันเป็น
ครับ
เป็นสระน้ำถึงคอยเติมน้ำ ถ้าฤดูฝนนี่ถ้าฝนตกเนี่ยจะเติมน้ำมาในสระนี้
อ๋อก็คือมันเติมธรรมชาติก็คือฝน
ธรรมชาติไว้เก็บกักไว้เติมน้ำแล้วก็มีปลาหลายชนิดใส่อยู่ก็มีปลานิลปลาเนย ปลายีซกปลาตะเพียนปลาเรดปลาเม่น
อืม
ตอนนี้ถ้าเคยจะกินนั้น เอาอาหารมาให้ก็เอาได้แล้ว
อันนี้มีไอ้คุดบ่อน้ำไว้กี่อันนะครับกี่บ่อนะครับ
ทั้งหมด ในบริเวณนี้สี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ลูก
ครับ
ซึ่งเป็นลูกหลังนี้เป็นลูกเก็บกักถึงจะชุดขึ้นใจแล้วก็น้ำข้างนอกจะไม่เข้า ตอนสารปิดคือทำไว้เพื่อไม่ให้น้ำน้อยเลยเข้าอีกลูก
ครับผม
ไว้เก็บ
อันนี้นอกจากว่ามีเลี้ยง ปลานะครับปลูกผักแล้วมีเลี้ยงสัตว์ได้มั่งกับเลี้ยงสัตว์
สัตว์ก็มี เลี้ยงเป็ด ไข่
ครับ
ไก่ไข่ แล้วก็มีโค แล้วก็มีไก่แจ้ซึ่งไก่แจ้ก็มาไก่แจ้เป็น ประมาณ100 ตัว
มันผสมไก่ปลาอยู่ไก่เตือนตรงนี้นะครับ
ก็เป็ดไก่ก็ประมาณ70
ครับผม
ไก่ก็ประมาณ20 กว่าตัว
ครับเดี๋ยวให้พี่นำไปเลยนะครับนะเดี๋ยวนำไปเลยว่ามีอะไรกันมั่งนะครับ ครับอันนี้ก็คือหน้านะครับนะที่เตรียมไว้ครับ
หน้าเตรียมหน้าไว้ ถึงฤดูนี้ก็คงจะได้ ปลูกข้าว แล้วก็ก่อนจะปลูกข้าวก่อนถึงเดือนสิงหาเนี่ย
ครับ
จะปลูกผักก่อน ว่าวางระบบน้ำเสร็จก็คือปลูกผักได้ก่อน
ปลูกผักไอ้
ครับ
ข้างในหน้านี้เลยใช่ไหม
ในหน้าครับเนี่ยปลูกผักในนี้คือทำ
ถ้ากับปรับไอ้
ปรับพื้นไปก่อนครับ
ปรับ จะปรับดินไปกันใช่ไหมครับ
ครับ ปรับสภาพดินพอหลังจากนั้นก็สิงหาก็เริ่มทำนา
ซึ่งบนขั้นนี้ครับ
โครงการนี้จะปลูกพืชที่กินใบนะครับนี่ก็เริ่มใส่เม็ดเลย ใส่เม็ดปลูกมาแล้วก็พวกไอ้นี่ใส่เลย มันปรับไม่นานจะปลูกพืชกินใบตลอดเลย ปลูกพืชกินใบทั้งหมด
ครับ ซึ่งไอ้ระบบน้ำนี่คือระบบน้ำมาจากไหน
แล้วผมนำมาจากสระที่ผมขุดไว้ตรงนู้น
ครับ
3-4 ลูกแล้วก็ตอนนี้ก็สั่งโซลาร์เซลล์มาเพื่อจะใช้โซลาร์เซลล์ชุดเพื่อลดต้นทุนในการผลิต
อ๋อจะโซลาร์เซลล์เพื่อจะดึงน้ำลงมาใช้ในหน้านี้ครับ
ในการใช้น้ำ ครับ ครับ ครับเพื่อจะดึงน้ำมาจากในนา ใช้โซลาร์เซลล์ ก็กำ
ซึ่งไอ้ตรงนี้ในหน้านี้ก็จะใช้แบบ เป็นก้าวร้ายใช่ไหมครับ
ข้าวนาครับ ใจไปใจข้าวนานี่ผมจับระดับไปหมดแล้วนี่แกปักลักเด้งๆเนี่ยคือเพื่อจับระดับเพื่อจะให้น้ำท่วมตึงกันหมด
อืม
แล้วก็ ทำเป็นข้าวนาพอข้าวไร่ผลผลิตของข้าวไร่มันจะน้อยกว่าข้าวนา
อ๋อครับ
ปกติจะทำข้าวนามาข้าวไร่มาตลอดแล้วอยู่ประมาณ 5-6 ปีตอนนี้จะทำข้าวไร่
อืม อ๋อครับ อ๋อนั่นก็คือทำมาก่อนเลย
แต่ว่า ครับทำมาก้อนแล้วนี่ก็ดัดแปลงมาเป็นแปลงนา
ไอ้ตอนนี้คือรับก็คือไปทำข้าวนี่ปกติครับ
ครับ ครับ ครับมาเป็นข้าวนา
ครับผม
เอาข้าวไร่นู้นก็จะมีเครื่องซี่จะมีเครื่องควัดจะมีครบหมดแล้วเพียงแต่ว่า
โอเค ครับ
ทุกๆปีที่เราทำกันคือชักชวนกันในหมู่บ้านรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทำไร่ทั้งหมดพอรู้สึกว่าปีนี้ก็ประมาณเกือบ200 ไร่ที่รวมในหมู่บ้านหมู่13กันรวมกันทำข้าวนา
เอา ครับผมเดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับสัตว์กันต่อนะครับนะไปเลี้ยงสัตว์กันต่อ
แล้วก็ ไปดูที่เราจัด
ครับ
ครับ
นี่ก็เลี้ยงโคขุนนะครับ
นี่เป็น โคเลี้ยงโคแม่พันธุ์ ครับ
อ๋อนี่เลี้ยงแม่พันธุ์
ครับโคแม่พันธุ์ ถึงตอนนี้ก็ที่เลี้ยงโคจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อจะได้ที่ได้มูลไปทำปุ๋ย แต่ว่าแต่ละปีเนี่ยจะใช้ ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย ตอนนี้ก็มีโคอยู่ประมาณ 14-15 ตัว
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ได้ใส่ปาล์มได้ใส่หญ้า แล้วก็ใส่พืชผักที่ไปปลูก
ครับ
ในส่วนก็ตอนนี้ก็มี ค่ายเหมือนกัน มูลที่นั่นที่เก็บไว้พอทีนี้ชอบละ50 บาท ที่เขาเอากันแต่ว่า ไม่พอที่จะจำหน่าย คือผลผลิตแกอ๋อมันจะมูลไม่มา ค่าย คือค่ายไม่ได้ไม่พอไม่ตัวตึง
ครับ
ครับส่วนใหญ่จะไว้จ่ายเอง
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเลยไอ้จัดอื่นกันต่อนะครับ
เป็ดก้อยก็
นี่เป็ดไก่ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ70ตัวเมื่อซื้อมา100 150แล้วตอนนี้ยังประมาณ70แล้ว ถึง ตายมั่งสัตว์รกมั่งบางเลี้ยงบางที่ นี่เป็นกอง เลี้ยงเป็ด อันนี้เลี้ยงเป็ด
อย่างเป็ดนี่คืออาหารนี่เราใจผลิตเองหรือเปล่า
อาหารจะปลูกข้าวโพด ผมจะปลูกข้าวโพดมาไว้ตลอดปีเลย
อ๋อครับ
โพดนี่จะเอาไปทำไรแต่ปลูกข้าวโพดเองแต่ส่วนใหญ่นี่จะกินข้าวโพด
อืมครับ
แต่อาหารน้อยแล้วก็ ต้นกล้วย ที่เลื่อยจากต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ยเอามาบด ผสมอาหารหน่อยๆถึงให้เป็ดกิน
อันนี้วันหนึ่งได้สักกี่ลูกได้ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ สองแป้ง ก็ประมาณ 60ลูก
ค่ายอยู่ ค่ายลูกแต่ได้นะครับ
ก็แป้ง120ไข่เป็ด
อ๋อแพง120
ครับลูกก็4 บาท
ครับผม
4 บาท
ยังอะไรได้ครับ
ยังก็
เลี้ยง
ไก่
อ๋อเลี้ยงใกล้ๆนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันต่อนะครับ
ครับ ยังอยู่ไก่
นี่ก็ปกติผลิตเองนะครับ มีไว้เลี้ยงจัดให้เป็ดให้ไก่นะครับ นี่ไก่ๆครับ
ครับไก่ ก็ เริ่มแก่แล้วเนี่ยก็เริ่มคนผลิตอ่อนน้อยเลย บางตัว
รังผึ้งนะครับรังผึ้งมีเลี้ยงผึ้งอยู่กันนะครับ นะนี่ยังอยู่นะผึ้งยังอยู่นะครับ นะครับหลังจากมาเยี่ยมชมนะครับโคกน้องหน้ากันมาเลยนะครับ เนี่ยก่อนที่จบก็เนี่ยต้องก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ หมู่13นะครับ นะผู้ใหญ่แนะนำตัวอีกแล้วก็ กล่าวได้ละกิจครับ
ครับผมนายสมจิตเปลวานผู้ใหญ่บ้านหมู่13ตำบลตะกุกใต้ครับ ก็พาเจ้าหน้าที่นะครับมาชม เศรษฐกิจพอเพียงของลูกบ้านนะครับ ก็ได้เยี่ยมชมทั่วพอรบ ก็ ผลปรากฏ โอเคครับ
มันปลื้มมั่งกับครัวเรือนนี้
ก็ สุดยอดครับสุดยอดช่วงแรง
ถือว่าเป็นแบบอย่างได้นะครับ
ครับเอาตัวอย่างได้ทำได้ในช่วงแรงนี้เพราะว่าน้ำมันก็ขาดทุนนะครับ
นะ
แต่เขาก็ยังทำได้นะครับ
โอเคครับผม
ก็ขอบคุณ พี่บัญญัตินะครับ ที่ได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้เพื่อเป็นแนวทาง ให้ ครัวเรือน ได้เยี่ยมชมได้ประสบความสำเร็จที่ได้เป็นตัวอย่างต่อไปนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็ ก็ให้ทางครัวเรือนนะครับอีบัญญัติได้ส่งใจได้ตะกิดนะครับ
ครับก็ จริงๆแล้วทุกคนถึงในหมู่บ้านนี้จะทำเศรษฐกิจพอเพียงกันทั้งหมดเป็นในเรื่องของ การทำให้พอกินพออยู่พอประมาณนะครับถึงได้รับนโยบายจากรัฐบาลก็ทำกันทุกคน แต่บางคนนั้นเนื่องจากสภาพภูมิประเทศมันไม่อำนวยแหล่งน้ำไม่ค่อยมีนะครับโดยเฉพาะหมู่บ้านนี้นี่แหล่งน้ำหายากนะครับ ก็ทุกคนจะมีนะครับสำหรับผมนี่ก็พยายาม แต่ก็ยังไม่ถึงที่สุดทีนะครับ แล้วก็ด้วยความพยายามจะทำให้เกิดผลประโยชน์ที่สุดได้พึ่งตัวเองได้นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้โรคโควิดกำลังดังนะครับผมไม่ต้องไปพึ่งพาภายนอกเลยนะครับถึงมีข้าวกินนะครับ มีอาหารสมบูรณ์นะครับถึงเราสามารถที่จะอยู่โดยไม่ต้องพึ่งพาข้างนอกได้นะครับ โดยไม่ต้องพึ่งพา5,000ป่านนั้นนะไม่ต้องไปเอานะครับก็พออยู่พอกินได้นะครับผมก็พยายามทำต่อนะครับถือว่าไม่ทำได้ตีนะครับ
ครับ
แต่อยากพยายามทำนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ